ช่างจากไหนครับนี่ นายโยม
ไหนครับ
มาจากไหนโยม
บ้านนี้แหละครับ
อยู่บ้านนี้เนาะอ๋ออยู่บ้านตะโกตะพิเนี่ย ช่างทำบายสี ในงานบรรพชาพรุ่งนี้24รูป พระเนนมีไหมนี่ เนนมีบวชไหมนี่ นะครับ เตรียมสถานที่ ในการ จัดงานปริวาสครับ วัดประชานิมิตร บ้านตะโกตะพิ นะครับ ท่านผู้ชมที่ ต้องการที่จะร่วม งานบุญ ก็สามารถ ร่วมได้ที่ วัด ประชานิมิตร บ้านตะโกตะพิ นะครับ จัดขึ้นวันที่ 22 ถึงวันที่ 4 22 มีนาถึงวันที่ 4 เมษายน นะครับก็เตรียมสถานที่ ในการ จัด บริขาร พระ อุปสมบท การบวชเตรียมพระไตร วันพรุ่งนี้ ก็ ปลงผม นะครับ ปลงผม แล้วก็แห่นาค แล้วก็อุปสมบทในวันพรุ่งนี้ วันเดียว ก็เชิญชวนสาธุชน ผู้มีจิตใจใสศรัทธาใจบุญใจกุศล ก็ร่วมกันได้ ในสลานลานธรรมปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าเป็นสถานที่กว้างขวาง ก็ดี เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดต้องการที่มา ปฏิบัติ จำศีล ก็สามารถร่วมได้ อันนี้ก็ กำลังเตรียมสถานที่ ในการประพฤติปฏิบัติ ใน วันพรุ่งนี้ ก็มีการ ปลงถมนาค แห่นาค เรียกขวัญนาค แล้วก็พิธีอุปสมบท ในวันพรุ่งนี้ ก็สามารถ ท่านใดที่ จะอุปสมบทก็มาแจ้งชื่อได้ นะ ว่าเพิ่มเติม